ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับเหรียญ10 บาทนะครับเป็นเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกนะครับเป็นเหรียญ10 บาทที่ เหรียญที่ระลึกนะครับครบรอบนะครับ50 ปีนะครับของกาญจนาภิเษกแต่ทีนี้ ในเหรียญ10 บาทนี้นะครับที่ผมนำมารีวิวอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทระหว่าง บล็อก จากโรงงานกษาไทยกับบล็อก โรงงานผลิตจากอิตาลีนะครับทั้งสองเหรียญนี้ ความแตกต่างถ้าด้านหน้านะครับก็จะมีคำว่าสระอูนะครับคำว่าภูมิพลนะครับ เนี่ยก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้ นะครับสองจุดนี้ สองจุดนี้นะครับ ที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆก็คือ2จุดนี้ถ้าเป็น บล็อกของอิตาลีนะครับถ้าเป็นบล็อกของอิตาลีเนี่ย จะค่อนข้างที่จะห่างนะครับ สระอูจะออกห่างนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบล็อก ของไทยอ่ะสระอูนะครับ จะใกล้เข้ามากับ วงขอบด้านในมากนะครับ เกือบติดกับวงขอบด้านในแต่ถ้าเกิดเป็นบล็อกอิตาลีอ่ะ วงขอบจะ ให้สระอูกับวงขอบด้านในอ่ะ จะอยู่ห่างสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ ถ้าใช้เวอร์เนียวัดนะครับ ถ้าใช้เวอร์เนียวัดเนี่ยก็จะห่างอยู่ประมาณ 0.5 นะครับ แต่เป็นบล็อกของไทยเนี่ยก็จะ 0.1 อยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นบล็อกของไทยนะครับ อันนี้ได้นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ แต่จุดหนึ่งนะครับ ที่เราดูอีกก็คือ ช่วงระหว่างวงขอบสีขาว กับวงขอบสีขาวด้านในกับวงขอบ สีเหลืองนะครับสีทองเหลืองเนี่ยด้านนอกนะครับ ตรงช่องว่างนี้ ถ้าเป็นบล็อกของไทยเนี่ย จะมีช่อง ห่างสักนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกอิตาลี จะชิดขอบมาเลยนะครับจะติดกว่านะครับความต่างก็จะ ต่างกันนะครับ แต่ในเรื่องของรูปแบบนะครับ ในเรื่องของความคมนะครับ พิมพ์บล็อกนะครับ ของอิตาลีตัวหนังสือหรือว่ารูปบล็อกของพระวงศ์ครับจะค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่านะครับ จะนูนมากกว่ากันนะครับ อันนี้คือนำมาเปรียบเทียบให้พี่ๆน้องๆได้ชมกัน และถ้าเป็นด้านหลังมี2จุดนะครับก็คล้ายๆกันเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเหรียญ10 บาทนะครับครบรอบ50 ปีนะครับของกาญจนาภิเษกนะครับนานๆทีจะมีรีวิวเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ แต่ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่นะครับ ก็ เหรียญกาญจนาภิเษก ที่นำมารีวิววันนี้ก็จะมาบอกเรื่องของ จุดแตกต่างนะทีนี้เรามาดูเหรียญ10 บาทนะครับด้านหน้านะครับฉลองสิริราชสมบัตินะครับครบรอบ50 ปีนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับรัชกาลที่9นะครับลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์นะครับ โลหะ2สีนะครับสีขาวและสีทองนะครับราคา10 บาทตรงกลางเหรียญนะครับไม่มีรูนะครับวงขอบนอกนะครับก็จะเป็นเฟืองจักรนะครับสลับเรียบนี่ครับ ก็เหมือนกันนะครับ แม้จะบล็อกนอกบล็อกใน บล็อกผลิตในไทยก็เหมือนกันนะครับหน้าเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ จากมุมนี้มานี่นะครับ ก็อยู่ที่26 มิลนะครับทั้ง2เหรียญนะครับขนาดความหนาของเหรียญนะครับ เนี่ยครับความหนาของเหรียญมุมนี้นะครับ ถ้าเราวัดในลักษณะนี้ก็จะอยู่ที่ 2.2 มิลนะครับ ทีนี้เรามาดูลวดลายด้านหน้านะครับของเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับลวดลายด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จนะครับ พระปรมินทรานะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพิมพพักตร์นะครับ ตรงนะครับทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยาราชนะครับภูติตาภรณ์นะครับ ทรงฉลองพระวงศ์กรีนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนนะครับมีข้อความว่าตรงเบื้องบนตรงมุมนั้นนะครับ พระบาทสมเด็จนะครับพระปรมินทรานะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับสยาม ทรานะครับนาถบพิตรนะครับเบื้องล่างนะครับมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับเบื้องล่างตรงจุดนี้นะครับก็จะมีคำว่ารัชกาลที่9นะครับทั้งสองเหรียญนะครับ โดยมีนะครับลายกนกนะครับคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับ เบื้องล่างนะครับนี่ครับลายกนกนะครับ สองจุดนี้นะครับเนี่ย อันนี้ก็เช่นกันนะครับสองจุดนี้นะครับด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญมี ตรานะครับสัญลักษณ์นะครับ งานสิริราชสมบัตินะครับครบรอบ50ปีนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านขวามีข้อความว่าฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ50ปีนะครับ นี่นะครับก็จะอยู่มุมนี้นะครับเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับครับภายในเหรียญนะครับ มีข้อความบอกว่า ฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ50ปีนะครับ นี่ครับฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ50ปี ท่านเห็นไหมครับก็เป็นรูปนี้แหละครับ เนี่ยทั้งสองเหรียญนะครับ ครับ ด้านซ้ายนะครับ มีข้อความบอกว่านะครับ9 มิถุนายนปีพ.ศ. 2539 นะครับ มองเห็นไหมครับก็ตรงจุดนี้นี่ครับนะครับให้ท่านได้ดูกันนะครับก็ตรงจุดนี้นะครับบอกว่า กาญจนาภิเษกนะครับเบื้องบนนะครับตรงจุดนี้นะครับมีบอกว่ากาญจนาภิเษก แล้วก็เบื้องล่างนะครับมีข้อความบอกว่า10บาทนะครับโดยมีคำว่าบาทนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ เรามาดูในเรื่องของจุดที่แตกต่างกันนะครับการแตกต่างกันนะครับของเหรียญกาญจนาภิเษกนี้ แตกต่างกันในลักษณะไหนนะครับนี่คือบล็อกไทยนะครับบล็อกไทยตรงจุดนี้นะครับก็ ระหว่าง ตรงเปล่งแสงขึ้นมานะครับก้านแสงตรงจุดนี้ นะครับ ตรงตาสัญลักษณ์ ฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ50ปีนะครับตรงจุดนี้จะมีช่องว่างนะครับ มีช่องว่างห่างประมาณสัก มิลหนึ่งนะครับ แต่ห่างจากขอบในของเหรียญสีขาวด้านนอกนะครับ แต่ เหรียญ ด้านขวามือนี่ครับ ก็จะมี ก้านแสงนะครับที่เปล่งขึ้นมานี่ก็ ชิดขอบเลยนะครับชิดขอบด้าน วงในของ สีขาวเลยนะครับ ถ้าก็ ติดกับขอบตรง ด้านนอกของสีเหลืองนะครับอันนี้คือจุดที่ต่างกันนะครับของเหรียญ ผลิต จาก ไทยนะครับ และก็ โรงงานกษาปณ์ไทยกับโรงงาน กษาปณ์อิตาลีนะครับอันนี้ความต่างกันนะครับทีนี้เรามาดูตรงนะครับ ถ้าเราเนี่ยจะชิดขอบสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นโรงงานทางอิตาลีนะครับที่ผลิตออกมาเนี่ยจะมีช่องว่างกว่านะครับตรงจุดนี้ให้สังเกตในลักษณะนี้นะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับถ้าเป็นผลิตจากไทยเหรียญ ของไทยจริงๆนะครับมันก็ผลิตน้อยกว่าทาง อิตาลีนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับอันนี้คือความแตกต่างของเหรียญ กาญจนาภิเษกนะครับที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆทีนี้เรามาดูในเรื่องของ วันที่ครบรอบวาระนะครับวันที่ครบรอบวาระก็เป็นวันที่9มิถุนายนปีพ.ศ. 2539นะครับ วันที่ประกาศใช้นะครับเป็นวันที่20สิงหาปีพ.ศ. 2539นะครับ ครับทีนี้เรามาดูจำนวนการผลิตนะครับแล้วก็ น้ำหนักของเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญ10บาทนะครับ กาญจนาภิเษกของปีพ.ศ. 2539เนี่ยเหรียญผลิตในไทยนะครับ ครั้งแรกของปีพ.ศ. 2539เนี่ยจะผลิตออกมาที่ 2,800,000 เหรียญนะครับ ครั้งที่1นะครับของปีพ.ศ. 2539และผลิตครั้งที่2นะครับก็ 58,690,000 เหรียญนะครับ ผลิตครั้งที่2นี่คือปีพ.ศ. 2540นะครับ รวมทั้ง ของไทยนะครับที่โรงงานกษาปณ์ไทยผลิตก็จะมีจำนวนการผลิตนะครับที่ 61,490,000 เหรียญนะครับ อันนี้คือเหรียญกษาปณ์ ของโรงงานกษาปณ์ไทยนะครับที่ผลิตออกมา ของเหรียญที่ระลึกนะครับครบรอบ50ปีนะครับทีนี้โรงงานอิตาลีนะครับ ที่ผลิตสั่งผลิตขึ้นมาอีกนะครับเป็นที่ระลึกอีกก็ ในปีพ.ศ. 2541นะครับผลิตออกมาบล็อกอิตาลีนะครับ ก็อยู่ที่120ล้านเหรียญนะครับที่ผลิตบล็อกอิตาลีออกมา ล่าสุดนะครับ ถ้ารวมทั้งหมดแล้วนะครับ ของเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับครบรอบ50ปีนี้ทั้งหมดเนี่ยจำนวนการผลิตนะครับก็จะอยู่ที่181ล้านนะครับ490,000เหรียญนะครับของเหรียญ กาญจนาภิเษกครบรอบ50ปีนะครับที่ผลิตออกมานะครับ ครับก็ ถ้าเป็นบล็อกของไทยหน่อยก็จะราคานะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของราคากันละนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่150บาทนะครับ แต่ทุกวันนี้เนี่ยก็เตื้องขึ้นไปเยอะแล้วล่ะ นะครับ แต่ที่ผมดูตามหนังสือนะครับ ผมอ้างอิงจากหนังสือภาษาไทยนะครับก็จะอยู่150บาทนะครับของไทยเนี่ยมัน ผลิตน้อยนะครับก็จะราคาจะสูงกว่าหน่อยนะครับ แต่ถ้า บล็อกอิตาลีก็ จะอยู่ที่ราคา120บาทนะครับอันนี้ก็ความแตกต่างก็จะแตกต่างกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับน้ำหนักก็ 8.5 กรัมนะครับ ครับก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับนำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนึ่ง Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนำเหรียญ แปลกๆหรือว่าเหรียญที่ระลึกนะครับ แล้วก็มีข้อมูลดีๆนำมาฝากนะครับฝากกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ